เอ้ย หีบสมบัติเอ้ยมาดิก็มา
เฮ้ย
ดิ
What the fuck สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเราสองคนเช่นเคยนะครับ กับช่องป๋าเอลหัวหมุนพาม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 
โอเคก็วันนี้เรามีเท่าไหร่
เรามีทุนมาห้าร้อยบาทนะฮะ ก็เราจะมาเล่นเกมอะไรเนี่ย Golden School
สเกล
Scout โอเค เริ่มมันดีกว่านะครับ
อย่าให้เสียเวลา ยาวๆไปวันนี้โอเค
อืม
ถ้าเราได้ firepot เราก็จะได้เงินทางฝั่งซ้ายนะดูได้เลย
firepot
ก็นั่นแหละสามตัวสามกะโหลกก็เจ็ดจุดห้า มาดีครับก็มาดีครับ
กดกดหมุนฟรีเลย เอ้ยหมุนไปเลย หมุนอะไรวะ
หมุนอัตโนมัติ
เออ
หมุนออโต้ก็ได้
เออมันติดปากติดปาก ติดที่ปาก
ปากมึงอมอะไรอยู่อะฮะ
บอกผมอมอะไรอยู่ไม่รู้ครับ
โอเคเอ้ย หีบสมบัติเอ้ยมาดิก็มา
เฮ้ย
ดิ
What the fuck
โอ้โหห้าร้อย เป็นไงห้าร้อย ห้าร้อยแน่นอน
อือหือ
กำไรแล้วนะเพื่อนๆ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนดูดิกระโหลกแจกโชคครับเพื่อนเพื่อน
เออ โอเคเลย โอเคเดี๋ยวเราหมุนให้มันหมดหมดฟรีเอ้ยหมดออโต้ก่อนนะ โอเค ก็ ยังไงอะ เราเอาแค่นี้ไหม
เอาแค่นี้แหละเอาค่าชาบูค่าชาบู
เออเพราะว่า คาชาบัว
อืม
มึงนี่ก็กินแต่สุกี้เหี้ยอะไรของมึงก็ไม่รู้
เออ เอาเราได้ได้เงินจากนี้แล้วเอาไปกินของดีๆหน่อยดิ ใช่ไหมครับเพื่อน
ครับเพื่อนๆ โอเคก็เท่านี้นะก็ได้เท่านี้ก็พอแล้วเราถือว่ากำไรนิดหน่อยเราก็เอา เพราะว่า ช่วงหลังๆเราไม่ค่อย ได้สักเท่าไหร่เนาะ
ๆอืม
โอเคก็วันนี้ พอแค่นี้วันนี้ก็ฝากไว้ด้วยกับช่องป๋าเอลหัวหมุนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กันด้วย โอเคกดกระดิ่งเย็กกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเลยครับ
กระดิ่ง กระดิ่งนะฮะกระดิ่งเออกดกระดิ่งด้วยนะครับครับ
เออไอ้เหี้ย
แล้วก็
โอ้ พูดผิด
ฝากช่องไว้ด้วยนะครับ ครับคลิปหน้า
พูดผิดพูดถูกไปหมดแล้วเนี่ย
คลิปหน้าจะมีอะไรดีๆก็ ฝากติดตามนะครับ ครับ ก็สำหรับวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ